โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่แป้งอยากจะบอกว่าแป้งเออแป้งขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนพูดผิดพูดถูก ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ใน สิบสี่ วันเนี่ย สิบสี่ วันนะ สิบสี่ วันที่ผ่านมาที่แป้งเริ่มทำ YouTube ได้ สิบสี่ วันเนี่ย และยอด Subscribe หรือว่ายอดวิวในการดูแต่ละคลิปเนี่ยมัน หนึ่งจุดสอง สองจุดสาม เค แล้วตอนนี้ Subscribe เป็น หนึ่งจุดห้า เค แล้วแป้งอยากจะขอบคุณมากๆ <laughs> Thank you very much so much ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนคือ คือแป้งก็ไม่คิดว่าแป้งจะสำหรับแป้งมันดูยิ่งใหญ่ไง แต่ถ้าเป็นสำหรับคนอื่นเขาอาจจะดูว่ายังยอดซับมันยังไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับแป้งแป้งว่าแป้งก็ไม่ใช่คนวิเศษอะไรนะคะ อย่างที่แป้งบอกว่าเวลาแป้งดูดวงให้ใคร หรือว่าลูกค้าคนไหนที่เริ่มมาดูดวงกับแป้งแล้วเนี่ย แป้งจะให้ทุกคนมองทุกอย่างให้เป็นสองมุม ให้สามารถดูดวงกับแป้งไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองได้ ดูว่าอะไรคือคือสิ่งที่เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ เหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างในในในความรู้สึกความคิดการใช้ชีวิตอะไรต่างๆด้วย แล้วคืออยากขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเกินคาด มันมันเป็นความรู้สึกที่ อืม มันดี <laughs> มันดีมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย เอ่อ โอเค แป้งมีมีรางวัล เขาเรียกว่าอะไร เป็นของขวัญนะคะ ก็คือเป็น Pick a Card นะคะ เป็นไพ่ Oracle Card นะคะ มาให้เล่นกันสนุกขำๆว่าคำแนะนำอะไรต่างๆ ตอนนี้คือจักรวาลจะมีคำแนะนำอะไรให้กับให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ แป้งจะใช้น้ำหอมเป็นตัวเป็นตัวเอ่อเป็นตัวตั้งแล้วกันนะคะ นี่นะนะคะ ปรับกล้องลงนิดนึงโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวจะปรับกล้องลงนิดนึงนะคะ ใช้น้ำหอมเป็นตัวตั้งนี่นะคะ อันนี้คือไพ่ใบแรกนะคะ เป็นเอ่อ Givenchy นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Givenchy เหมือนกันนะอ่าฮะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Coco Chanel นะนะคะ โอเค มีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด สาม กอง โอเค โอเค มีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกว่าจะเลือกกองไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งจะทำนายให้นะ โอเค กลับมาที่เดิมให้เห็นหน้ากัน <laughs> โอเคนะคะ มาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ กองที่หนึ่งนะ เป็นขวดนี้นะคะ กองที่หนึ่งเป็นขวดนี้นะคะไพ่ Oracle Card นะคะ บอกอย่างนี้ค่ะ ว้าว นี่นะคะเอ่อ The White The White Passion นะคะ โอเค Be honest with yourself what's your heart true desire ไพ่จะบอกคุณว่าอย่างนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คืออะไรคะ อะไรที่เป็นความปรารถนาที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะคะ คุณ คุณ คุณจงใช้ใจมองนะคะ ความรู้สึกนั้นนะคะ แล้ว เอ่อ คุณจะพบคำตอบว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือความสุขที่แท้จริง ถ้าในกรณีถ้าคนกำลังที่จะหางานใหม่อยู่ แล้วรู้สึกว่าทำงานนี้แล้วมันไม่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไพ่จะบอกว่าถ้าคุณได้เจองานที่ใหม่ที่เหมาะสม แล้วคุณคิดว่ามันโอเคกับคุณก็ลองดูค่ะ ลองดูนะ สิ่งที่มันเป็นความปรารถนาที่แท้จริงในหัวใจของคุณนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักเหมือนกัน ไพ่ใบนี้น่าจะบอกว่า ไพ่ใบนี้บอกว่า อะไรที่เป็นความปรารถนาที่แท้จริงของคุณล่ะ คุณมีความสุข ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าการอยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขก็อยู่เป็นโสดไป ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณอยากจะลองลุยคบคุยกับคนนี้ดูสักครั้งหนึ่งก็ ก็ลองดู หรือการที่คุณคิดว่ามันแปลได้อีกกรณีหนึ่งที่จะเชิง เนกาทีฟหน่อยก็คือ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเจ็บ เจ็บให้สุดๆกับคนนี้ไปเลย เจ็บแล้วรู้ แล้วจำแล้วทีเดียว แล้วคุณสามารถ move on ออกมาได้ คุณก็ทำ เออ มีความรู้สึกประมาณนี้เลยนะคะ โอเค คราวนี้มาดูกองที่สองนะคะ นี่นะ เนี่ยค่ะ กองที่สาม เอ้ย กองที่สองค่ะ โทษที เป็นน้ำหอมขวดนี้นะ กองที่สองค่ะ โอเค โอเค Mother Earth นะคะ เอ่อ หรือจะแปลก็เป็นแผ่นดินแม่ แต่แป้งว่าความหมายที่จักรวาลกำลังจะบอกนะคะ อืม อืม น่าจะบอกอย่างนี้ โอเค You are called upon to help with environmentalism นะคะ environmentalism ก็คือ เอ่อ สิ่งแวดล้อม หรืออะไรต่างๆนะคะ นี่ ไพ่ใบนี้ เอ่อ ไม่ แป้ง แป้งคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้ เหตุผลก็คือจักรวาลกำลังจะบอกว่าไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ เอ่อ ปัญหาจากสิ่งแวดล้อมภายนอก จากอะไรภายนอกต่างๆนะคะ เอ่อ จักรวาลกำลังจะบอกว่าอยากให้คุณนึกถึงธรรมชาติของชีวิตของตัวเอง ธรรมชาติของชีวิตแบบมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อกินเพื่อดื่มเพื่ออยู่ เอ่อ เกิดมาเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่ออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อยากให้นึกถึงว่าเหตุผลมันคืออะไรนะคะ พอได้คำตอบแล้วเนี่ย แป้งมองว่าจงใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเกิดในกรณีเรื่องงาน ถ้าคุณทำงานที่นี้แล้วคุณรู้สึกแย่รู้สึก fail แต่คุณยังมีไม่มีหนทางที่จะไปทางไหนนะคะไพ่ใบนี้อาจจะแนะนำว่า ให้คุณมองแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่โอกาสทองของคุณที่คุณจะไปต่อ คุณทำตรงจุดๆนี้ให้ดี แล้วก็ทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจ จงเข้าใจถึงธรรมชาติของจิตใจของมนุษย์ จิตใจของตัวเองค่ะ ต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตใจของตัวเองก่อน นะคะ แล้วคุณจะได้พบคำตอบคำตอบนั้นในชีวิต เรื่องเรื่องความรักเหมือนกันคล้ายกัน คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณ ธรรมชาติความความเข้าใจความรักของคุณเป็นแบบไหน จงยอมรับในความคิดของตัวเองศรัทธาในความคิดของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้พบคำตอบ กับสิ่งนั้นนะคะ โอเคมาถึงกองที่สามนะคะ กองนี้นะ Coco Chanel นะคะ โอเค กองที่สาม อือฮึ โอ้ bold ความกล้านะคะ bold โอเค I live your adventure side take a take a risk and be daring อืม ปลดปล่อยการผจญภัยของคุณค่ะ แล้วก็กล้าเสี่ยง กล้าผจญภัย แป้งว่ากองนี้ จะคล้ายๆกับกองแรก แต่ว่ากองนี้อาจจะ ต้องแต่กองแรกอะแป้งว่ากองกองแรกอะคือต้องคุณต้องเรียนรู้หัวใจตัวเองก่อน แต่แป้งว่ากองที่สามเนี่ย คุณได้รู้แล้วแหละว่าสัญชาตญาณคุณมันบอกอะไร จงมุ่งไปค่ะ จงมุ่งไป คุณคิดว่าคุณจะ move on กับความรักครั้งนี้ก็ก็ move on เลย คุณจะคิดว่าตัวคุณจะ จะจะเสนองานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆกับงานนี้ก็เสนอเลยค่ะ มั่นใจเลยเพราะตอนนี้คุณ proud มากๆ top form มากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สาม นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เล่นกันสนุกขำๆนะคะไงก็แป้งก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแป้งจะพยายามพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ คือตอนนี้แป้งมี ติดปัญหา คือเริ่มทำใหม่ๆ แป้งงงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ communication สื่อสารกับลูกค้า แต่แป้งพยายามจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีขึ้น และภาพที่มันหายที่มันขาดก็ ที่ก็จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ เอ่อโอเค แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาติชม แล้วก็ยังไงแป้งก็จะเก็บไว้แล้วก็มาปรับปรุง ปรับปรับปรุงนะคะ ยังไงขอบคุณอีกครั้งนะคะ โอเค วันนี้แป้งไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ